ในปัจจุบัน มนุษย์เราถูกรายล้อมไปด้วยเทคโนโลยี เราใช้สมาร์ทโฟนเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับโลก เรามีนาฬิกาอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ และโทรศัพท์ของเราก็เชื่อมต่อกับเทอร์โมสแตท กระเป๋าเงิน ระบบรักษาความปลอดภัยในบ้าน และแม้กระทั่งยานพาหนะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งความมหัศจรรย์จากความอัจฉริยะนั้น ที่ทำให้มันมีฟังก์ชัน ซึ่งบางครั้งก็อยู่เหนือจินตนาการของมนุษย์ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตา ดักลาส เดทรี วัย สามสิบห้า ปี กำลังนั่งอยู่ในห้องสอบสวนหมายเลข สอง ที่สำนักงานในอำเภอเทศมณฑลบราวน์ เมืองกรีนเบย์ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา อย่างที่คุณเห็น ดักลาส เดทรี กำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่สับสน นั่นเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งได้รับข่าวว่าตำรวจพบร่างของผู้สูญหายคนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะรูปพรรณคล้ายกับแฟนสาวของเขาที่กำลังไม่ทราบชะตากรรม แม้ว่าการเปรียบเทียบเพื่อยืนยันตัวตนจะยังไม่เสร็จสิ้น แต่ดักลาส เดทรีก็รู้สึกเสียใจมาก จนถึงขั้นอยากจะวางแผนแก้แค้น น่าแปลกที่ในช่วงเวลาที่เขากำลังสะอื้นไห้อยู่นั้น มีสิ่งหนึ่งที่ดักลาส เดทรีไม่เคยรู้เลยว่า ในเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมา ตัวเขาเอง ภาพลักษณ์ของแฟนหนุ่มผู้รักใคร่ กลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฟนสาวของเขาเอง นิโคล แวนเดอร์เฮเดน เมืองเลจวิล เทศมณฑลบราวน์ เมืองกรีนเบย์ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา คนครูสาววัย สามสิบสอง ปีคนนี้ คือนิโคล แวนเดอร์เฮเดน ผู้ซึ่งเพื่อนๆเรียกเธอด้วยชื่อที่สนิทสนมกว่าว่า นิกกี้ ดักลาส เดทรี พบเธอครั้งแรกในเดือนกันยายน ปี สองพันสิบสี่ และทั้งคู่ก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันตั้งแต่ตอนนั้น เพราะความเข้ากันได้ดีทั้งในด้านความคิดและนิสัย นิกกี้และดักลาส เดทรี จึงมักจะชวนกันไปเดท ดูหนัง และใกล้ชิดกันมาก จนถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ตอนกลางคืนก็ไม่ยอมห่างกันเลย ด้วยความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว เพียงหนึ่งเดือนหลังจากที่คบกัน นิกกี้และดักลาส เดทรี ก็ได้รับข่าวดีอย่างไม่คาดคิด นิกกี้พบว่าเธอตั้งครรภ์ แม้จะยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ด้วยเหตุการณ์นี้ทั้งคู่ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันอย่างรวดเร็ว ในบ้านอันแสนสุขในตอนนั้น ยังมีลูกของนิกกี้อีกสองคน คือน้องมิเคลาและไทเลอร์ เด็กทั้งสองคนที่ดักลาส เดทรีก็มอบความรักความเอาใจใส่ให้ไม่ต่างจากลูกแท้ๆของตัวเอง ความรู้สึกที่จริงใจและความห่วงใยนี้เองที่ช่วยให้พวกเขาสร้างครอบครัวที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก ผลผลิตจากความรักของนิกกี้และดักลาส เดทรี ลูกชายที่น่ารักของพวกเขาก็อายุครบ สิบ เดือน โดยแก้มยุ้ยที่น่ารักและรอยยิ้มที่สดใส เด็กน้อยคนนี้ได้นำความสุขมาสู่ครอบครัวอย่างเหลือล้น สิ่งนั้นยิ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้นิกกี้และดักลาส เดทรี พยายามมากขึ้น เพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จ พร้อมกับดูแลลูกๆได้อย่างเต็มที่ พวกเขาพยายามอย่างหนัก จนบางครั้งก็ตกอยู่ในสภาวะเครียดและเหนื่อยล้าอย่างที่สุด เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายนั้น ทั้งคู่ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการเติมความหวานให้ความสัมพันธ์ ดังนั้นไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน หากมีเวลา นิกกี้และดักลาส เดทรีก็จะพยายามจับตารางนัดเดทที่บาร์ต่างๆ ในเมือง ซึ่งเป็นที่ที่มีบาร์หนาแน่นที่สุดในอเมริกา พร้อมด้วยพื้นที่บันเทิง เครื่องดื่ม และดนตรีที่เร้าใจ ในคืนวันศุกร์หนึ่ง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก ตามปกติ นิกกี้และดักลาส เดทรีตัดสินใจจัดค่ำคืนแห่งการออกเดท พวกเขาได้จ้างพี่เลี้ยงเด็กรายชั่วโมงมาดูแลลูกๆ สถานที่ที่พวกเขาเลือกคือบาร์ Watering Hole สถานที่ที่มีชื่อเสียงในย่านนั้นสำหรับการแสดงดนตรีสด เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน พวกเขาได้ชวนเพื่อนสนิทอีกสองคน คือ อาริน โคลินชินสกี้ และเกรก มาทู มาร่วมด้วย หลังจากเต้นและสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ที่ Watering Hole นาฬิกาก็บอกเวลา ห้า ทุ่ม บรรยากาศที่คึกคักและค็อกเทลทำให้นิกกี้และอารินโคลินชินสกี้ เพื่อนในกลุ่มยังคงรู้สึกสนุกและอยากจะไปต่อ พวกเขาชวนดักลาสเดทรีและเกรกไปต่อร้านที่สอง บาร์อีกแห่งชื่อ The Sardine Can ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สิบสอง นาทีโดยรถยนต์ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่นิกกี้กำลังตื่นเต้น และหวังว่าจะได้สนุกสนานต่อในค่ำคืนนี้กับดักลาสเดทรีเขากลับเลือกที่จะอยู่ที่ Watering Hole กับเกรกอย่างกระทันหัน เหตุผลที่ดักลาสเดทรีให้คือ เขาและเกรกต้องการคุยกับเพื่อนสมัยมัธยมสองสามคน ที่พวกเขาเพิ่งบังเอิญเจอในร้าน การตัดสินใจที่สวนทางของดักลาสเดทรีได้สร้างช่องว่างที่น่าอึดอัดใจให้กับนิกกี้ แทนที่จะใช้เวลาแห่งความสุขที่หาได้ยาก โดยไม่ต้องวุ่นวายเรื่องลูกๆด้วยกัน พวกเขากลับแยกกันไปคนละทาง สิ่งนั้นเองที่ทำให้นิกกี้รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งทำให้อารมณ์ของนิกกี้ขุ่นมัว แม้ว่าจะยังคงไปที่เดอะซาดีนแคนกับแอรอน แต่มือของเธอก็ไม่หยุดหยิบโทรศัพท์มือถือเพื่อติดต่อกับดักลาสเดทรี ข้อความและการโทรถูกส่งไปอย่างต่อเนื่อง เต็มไปด้วยความคับข้องใจ และต้องการคำอธิบาย หรืออย่างน้อยก็คำปลอบโยนจากดักลาสเดทรี แต่แล้วความผิดหวังก็เปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด เมื่อในช่วงแรกนิกกี้โทรหาเขาไม่ติด จนกระทั่งแอรอนเสนอว่าจะลองโทรหาดักลาสเดทรีให้ แต่เรื่องน่าแปลกก็คือ ฝั่งของดักลาสเดทรีกลับรับสายทันที บางทีนี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่ดักลาสเดทรีแสดงความเฉยเมยต่อคนรัก แต่วันนี้เหตุการณ์ได้เกินขีดจำกัดความอดทนของนิกกี้แล้ว เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบ นาทีในคืนนั้น ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวทำให้นิกกี้ไม่สามารถอยู่ต่อได้ เธอทิ้งความสนุกไว้กลางคัน และเดินออกจากเดอะซาดีนแคนไปเพียงลำพัง ในสภาพอารมณ์ที่แปรปรวน แอรอนเป็นห่วงจึงเรียบตามไป และพยายามเกลี้ยกล่อมให้นิกกี้ใจเย็นลง และอย่าจากไปในสภาพอารมณ์แบบนี้ แต่คำแนะนำของเขาดูเหมือนจะไม่มีผลอีกต่อไป นิกกี้รู้สึกเจ็บปวดกับท่าทีของดักลาสเดทรีมากเกินไปแล้ว เมื่อนิกกี้เดินออกไปได้สักพัก แอรอนก็ยังคงเดินตามอย่างอดทน หวังว่าจะสามารถปลอบโยนและช่วยให้เธอสงบลงได้ แม้กระทั่งเสนอที่จะไปส่งเธอกลับบ้าน แต่นิกกี้กลับมีปฏิกิริยาที่รุนแรง จนทำให้คนรอบข้างหันมามองพวกเขา เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดนั้น แอรอนจึงจำต้องยอมแพ้ เขาตัดสินใจกลับเข้าไปในบาร์และปล่อยให้นิกกี้กลับบ้านไปคนเดียว การตัดสินใจที่ในตอนนั้นเขาไม่คาดคิดว่าในภายหลังมันจะกลายเป็นความเสียใจที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต ตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก ดักลาส เดทรีกลับถึงบ้านหลังจากค่ำคืนอันยาวนาน ที่นั่นเขาได้พบกับดัลลัส พี่เลี้ยงเด็กที่กำลังรอคอยอย่างเหนื่อยล้าเพื่อที่จะได้เลิกงาน เมื่อเห็นดักลาส เดทรีกลับมาคนเดียว ดัลลัสจึงถามถึงนิกกี้ แต่เขาเพียงแค่นิ่งเงียบไม่ตอบอะไร หลังจากการสนทนาสั้นๆ ดักลาส เดทรีก็อนุญาตให้พี่เลี้ยงเด็กกลับบ้านได้ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อมา เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันเดียวกัน กรมความปลอดภัยสาธารณะ เทศมณฑลบราวน์ได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิด เป็นสายจากเกษตรกรในท้องถิ่น ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขาแจ้งว่าได้พบผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพที่น่าเป็นห่วง นอนแน่นนิ่งอยู่ในทุ่งนาของเขาใกล้กับถนนฮอฟแมนในพื้นที่เบลวิลล์ ผู้หญิงที่ถูกพบในที่เกิดเหตุมีลักษณะเด่นที่น่าสังเกต อายุประมาณ สามสิบ ปี ผมสีบลอนด์และที่ข้อมือยังมีสายรัดข้อมือสีชมพู เหมือนกับที่แจกในงานคอนเสิร์ต เนื่องจากสภาพพิเศษของเธอที่ไม่มีทรัพย์สินหรือเอกสารใด ๆ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไม่สามารถระบุตัวตนได้ทันที จึงจำเป็นต้องเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อใช้ในการระบุตัวตน ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชกำลังทำงานอย่างเร่งด่วน เวลา สิบหก นาฬิกาของวันเดียวกัน ก็มีสายโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิดเข้ามาที่กรมความปลอดภัยสาธารณะเทศมณฑลบราวน์ ปลายสายเป็นเสียงของดักลาส เดทรี เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้า นาที เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ไปถึงบ้านของดักลาส เดทรี ด้วยเหตุผลเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหายตัวไปของนิกกี้ การสนทนาทั้งหมดถูกบันทึกไว้อย่างลับๆ ด้วยกล้องติดตัว เมื่อตำรวจมาถึง ดักลาส เดทรี ปรากฏตัวในสภาพมึนเมา ด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวผิดปกติ อย่างไรก็ตาม บนร่างกายของเขาไม่มีร่องรอยบาดแผลที่น่าสงสัยใด ๆ ตลอดกระบวนการทำงานกับตำรวจ ดักลาส เดทรี ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขาตอบทุกคำถามอย่างละเอียด แม้กระทั่งยอมมอบโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ตรวจสอบข้อความที่เกี่ยวข้อง ในเวลานี้ตำรวจยังไม่ได้บอกอะไรกับดักลาสเดทรีและครอบครัวของนิกกี้เกี่ยวกับการพบร่างของผู้หญิงในทุ่งนา เพราะทุกอย่างยังเป็นเพียงข้อสงสัยที่คลุมเครือ เมื่อถูกถามว่าเกิดความขัดแย้งอะไรขึ้นก่อนที่นิกกี้จะหายตัวไป ดักลาสเดทรีให้การว่าหลังจากที่คุยกับเพื่อนสมัยมัธยมเสร็จ เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที เพื่อจะส่งข้อความหานิกกี้บอกว่าเขากำลังจะไปหาเธอที่บาร์แห่งที่สองที่เธออยู่ แต่เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมา ดักลาสเดทรีก็เห็นข้อความจำนวนมากจากนิกกี้ ไม่ใช่ข้อความธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความโกรธและความคับข้องใจ นิกกี้ส่งข้อความมาถามตลอดว่าดักลาสเดทรีอยู่ที่ไหน ด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด และเต็มไปด้วยคำกล่าวหาว่าเขากำลังทำอะไรลับหลังเธออย่างแน่นอน เกรกมาทูเพื่อนที่เลือกอยู่ที่ Watering Hole กับดักลาสเดทรีในคืนนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วย ตำรวจจึงถามเกี่ยวกับท่าทีของนิกกี้ทางโทรศัพท์ ตอนที่โทรหาดักลาสเดทรีได้ เกรกให้การว่าตอนที่แอรอนโทรหาดักลาสเดทรีคนที่รับสายคือเกรก เพราะดักลาสเดทรีกำลังยุ่งอยู่กับการคุยกับเพื่อนๆ แต่นิกกี้ไม่ยอมฟังคำอธิบายของเกรกและขึ้นเสียงด้วยความโกรธ รอจนกระทั่งแอรอนโทรมาบอกดักลาสเดทรีว่านิกกี้เดินออกไปคนเดียว เพราะกังวลว่านิกกี้อาจตกอยู่ในอันตราย หากเดินเตร็ดเตร่คนเดียวในสภาพมึนเมา ดักลาสเดทรีและเกรกจึงออกจากบาร์แห่งแรก แล้วขับรถไปตามหาเธอตามท้องถนน หลังจากค้นหาประมาณ สามสิบ นาที พวกเขาก็ไปถึงร้าน The Sardine Can ตอนเที่ยงคืน สิบ นาที ที่นั่นแทนที่จะค้นหานิกกี้ต่อ ทั้งสองกลับนั่งดื่มต่ออีก สองสาม แก้ว จนกระทั่งหลังตีสองพวกเขาจึงออกจากร้าน ประมาณตีสองครึ่ง เกรกได้ขับรถไปส่งดักลาสเดทรีที่บ้าน ดักลาสเดทรีกล่าวว่า เมื่อเช้ามืดหลังจากให้พี่เลี้ยงเด็กกลับไปแล้ว เขาก็ไปนอนและตื่นขึ้นมาตอนหกโมงครึ่งเพื่อป้อนอาหารให้ลูก จากนั้นเขาก็นอนต่อจนถึง สิบโมงครึ่งถึงจะตื่น ตลอดเวลานั้นไม่เห็นนิกกี้เลย แต่ดักลาสเดทรีไม่ได้สงสัยอะไรมาก แค่คิดง่ายๆว่าแฟนสาวอาจจะกำลังงอน และไปนอนค้างบ้านเพื่อน หรือไม่ก็บ้านแม่ อย่างไรก็ตาม ยิ่งเวลาผ่านไปจนถึงช่วงบ่าย เขาก็ยิ่งรู้สึกกังวล จนถึงสี่โมงเย็นจึงโทรแจ้งตำรวจ หลังจากที่ตำรวจจากไป บรรยากาศในบ้านของดักลาสเดทรีก็อึดอัดขึ้นมาทันที เมื่อเฮเธอร์เมเยอร์ น้องสาวของนิกกี้มาแจ้งว่า เธอได้รับข่าวเกี่ยวกับการค้นพบที่น่าตกใจในทุ่งนา สีหน้าของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เปลี่ยนจากความกังวลเป็นความสับสนอย่างที่สุด บรรยากาศที่ตึงเครียดยาวนาน จนกระทั่งเวลาหนึ่งทุ่ม เมื่อหน่วยงานสืบสวนได้ขอให้ดักลาสเดทรีไปที่สถานีตำรวจทันที เพื่อให้ความร่วมมือในการสืบสวน การถามเกี่ยวกับตัวเลือกเครื่องดื่มในกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสืบสวนที่เป็นมืออาชีพ ขวดน้ำไม่เพียงแต่ช่วยเก็บ ดี เอ็น เอ ได้อย่างแนบเนียน แต่การแสดงความใส่ใจยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ซึ่งจะทำให้ผู้ให้ปากคำไว้วางใจ และแบ่งปันข้อมูลได้มากขึ้น หนึ่งเก้าสามสาม น หลังจากที่ดักลาสเดทรีสงบสติอารมณ์ลงได้บ้าง นักสืบสองคนคือลีคิงสตันและเบรนท์สลิงเกอร์ก็เริ่มการสอบปากคำ พวกเขาขอให้เขาเล่าลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดในคืนที่นิกกี้หายตัวไปอีกครั้ง หลังจากการสอบปากคำ ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านของนิกกี้และดักลาสเดทรีเพื่อเก็บของใช้ส่วนตัวของนิกกี้บางส่วน ไปเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ กับผู้หญิงที่พบในทุ่งนา สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ที่นั่นพวกเขายังบังเอิญพบรองเท้าแอร์จอร์แดนคู่หนึ่ง ที่มีร่องรอยต้องสงสัยอยู่ด้านล่าง เชื่อกันว่ารอยรองเท้านั้น คล้ายกับรอยรองเท้าที่พบบนร่างกายของผู้หญิงในทุ่งนา พวกเขายังพบร่องรอยที่น่าสงสัยนั้น ปรากฏอยู่บนพื้นโรงรถและในรถของนิกกี้ด้วย ที่น่าสังเกตคือ เพื่อนบ้านคนหนึ่งให้การว่า ขณะที่เขากำลังตัดหญ้าที่บ้าน เขาบังเอิญพบสิ่งของน่าสงสัยในสนามหญ้า ได้แก่ สายชาร์จโทรศัพท์ที่มีคราบเปื้อน เส้นผมสีบลอนด์กระจายอยู่ และมีร่องรอยที่น่ากังวลอยู่ข้างๆ ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ในวันต่อมา ยืนยันว่าไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป ผู้หญิงที่พบในทุ่งนาก็คือนิกกี้ ความสอดคล้องยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นทั่วทั้งทุ่งนา และพบเสื้อผ้า กระเป๋าถือ และโทรศัพท์ของนิกกี้ ทั้งหมดนี้เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคดีที่ใกล้จะคลี่คลาย เรื่องราวอันน่าเศร้ากำลังจะถูกเปิดเผย จากการผสมผสานข้อมูลจากโทรศัพท์ หลักฐานที่รวบรวมได้ และคำให้การจากพยาน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสามารถคาดเดาเหตุการณ์ในคืนแห่งโชคชะตานั้นได้ในระดับหนึ่ง บางทีหลังจากออกจากบาร์ด้วยความโกรธ นิกกี้อาจจะกลับมาถึงหน้าบ้านก่อน และเมื่อดักลาสเดทรีกลับมาจากเดอะซาดีนแคนในตอนเช้ามืด ทั้งสองคนอาจเกิดความขัดแย้งกัน ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้า หลังจากนั้นดักลาสเดทรีได้ใช้รถของนิกกี้เอง เพื่อนำร่างของเธอไปทิ้งไว้ที่ทุ่งนาอันเปลี่ยวร้าง สมมติฐานนี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อริเบคก้ามอตแฟนเก่าของดักลาสเดทรีหลังจากทราบข่าวก็รีบไปให้การกับตำรวจ เธอเปิดเผยว่าในช่วงเวลาที่คบกัน ดักลาสเดทรีเคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อเธอ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่ากังวลเกี่ยวกับนิสัยที่แท้จริงของเขา ข้อมูลที่น่าตกใจนี้ได้รับการยืนยันในภายหลังโดยเฮเธอร์เมเยอร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า น ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก ดักลาสเดทรีถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ และถูกนำตัวไปยังเรือนจำของเทศมณฑล ในขณะที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการตั้งข้อหา ด้วยความละเอียดรอบคอบในกระบวนการสืบสวน ตำรวจตัดสินใจว่าในระหว่างที่รอเงื่อนไขที่เพียงพอในการตั้งข้อหาดักลาสเดทรีพวกเขาจะนำเกรกเข้าห้องสอบสวน เพราะเป็นไปได้ว่าเกรกอาจจะร่วมกับดักลาสเดทรีสร้างความผิดพลาดในคืนนั้น หรืออย่างน้อยก็น่าจะรู้บางสิ่งที่สำคัญตอนที่อยู่กับดักลาสเดทรี พวกเขาตั้งคำถามชี้นำอย่างชาญฉลาด โดยหวังว่าในนาทีที่เผลอไผล เกรกอาจจะเปิดเผยความจริงบางส่วนที่เขาพยายามซ่อนอยู่ออกมา โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเผชิญกับท่าทีที่แน่วแน่ของทั้งดักลาสเดทรีและเกรก ตำรวจจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ พวกเขาคาดว่าดักลาสเดทรีจะถูกตั้งข้อหาเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของนิกกี้ ซึ่งเป็นข้อหาการกระทำโดยเจตนาระดับที่หนึ่ง อย่างไรก็ตาม สิบแปด วันต่อมา เมื่อการทดสอบและการวิเคราะห์เปรียบเทียบทั้งหมดเสร็จสิ้น สิ่งที่ตำรวจได้รับกลับเป็นผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง เมื่อทุกอย่างอยู่นอกเหนือความคาดหมายของพวกเขา ผลการตรวจพบว่าร่องรอยในรถไม่ใช่ของนิกกี้ ร่องรอยในโรงรถไม่ใช่ของคน และคราบบนรองเท้าก็ไม่ใช่ของเหลวที่มีสี นอกจากนี้กล้องวงจรปิดที่ร้านเดอะซาดีนแคนในขณะนั้นก็ถูกตำรวจเก็บรวบรวมและตรวจสอบแล้ว เป็นจริงตามคำให้การของดักลาสเดทรีและเกรกในวันก่อนหน้า พวกเขาไปที่ร้านเพื่อตามหานิกกี้ตอนเวลาเที่ยงคืน สิบ นาที และอยู่ที่นั่นจนถึงตีสองก่อนจะเริ่มเดินทางกลับ ดักลาสเดทรีได้รับการปล่อยตัวทันที แต่ถ้าไม่ใช่ดักลาสเดทรีและไม่เกี่ยวข้องกับเกรก แล้วใครคือผู้ที่ก่อเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้กับนิกกี้ คำตอบอยู่ในผล ดี เอ็น เอ แปลก ๆ จากถุงเท้าของนิกกี้ สามเดือนหลังจากพบเธอในทุ่งข้าว ห้องปฏิบัติการอาชญากรรม ได้แจ้งตำรวจว่า พวกเขาได้รวบรวม ดี เอ็น เอ เพียงพอจากถุงเท้าข้างหนึ่งที่นิกกี้สวมในวันที่เกิดเหตุ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ อาชญากรแห่งชาติ และน่าประหลาดใจที่พวกเขาพบผลลัพธ์ที่ตรงกับคนที่มีประวัติการใช้กำลัง หรือแม้กระทั่งเคยพัวพันกับคดีที่ละเมิดกฎหมายที่ร้ายแรงกว่าในเวอร์จิเนีย ชายวัย สามสิบแปด ปี จอร์จ เอส เบิร์ช เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เวอร์จิเนีย โดยร่างกายสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบสามเซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม ดังนั้น จอร์จจึงมักถูกเรียกด้วยฉายาว่า Big Country ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จอร์จถูกดำเนินคดีในคดีที่ชื่อว่า ทรอยไวท์ หลังจากนั้น จอร์จก็ถูกตัดสินให้พ้นผิด ในปีเดียวกัน เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาลักทรัพย์ และต้องได้รับการคุ้มครองโดยโฮสมาร์กพร้อมทั้งมีข้อหาครอบครองอาวุธผิดกฎหมายเพิ่มเติม เพื่อหนีจากอดีต จอร์จย้ายไปนิวยอร์กพร้อมกับภรรยาและลูกสองคน แต่ชีวิตครอบครัวก็พังทลายลงในไม่ช้า หลังจากหย่าร้าง เขาขอให้เพื่อนเก่าแก่ชื่อเอ็ดดี้แจ็กสันช่วยเหลือเขาให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรีนเบย์ ที่นี่ทุกอย่างดูเหมือนจะดีสำหรับจอร์จ จอชถึงกับจีบแฟนสาวสวยที่อายุน้อยกว่าเขา สิบแปด ปีได้สำเร็จ ในตอนแรกตำรวจไม่พบความเชื่อมโยงใด ๆ ระหว่างชื่อจอชกับนิกกี้ในคืนนั้น ยกเว้น ดี เอ็น เอ ที่พบบนถุงเท้าของเธอ จุดเปลี่ยนของคดีเกิดขึ้น เมื่อมีอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้น กับรถเชฟวี่เบลเซอร์ที่จอร์จยืมมาจากเพื่อนของเขา แม้ว่าจอร์จจะไม่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎจราจร แต่รถคันนั้นไม่สามารถใช้งานต่อได้ จึงถูกนำไปเก็บไว้ที่ลานจอดรถในกรีนเบย์ และเมื่อไปที่รถคันนั้นด้วยความหวังใหม่ในการสืบสวน ตำรวจแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อพบโทรศัพท์มือถือของจอร์จอยู่ในรถ แม้ว่าการตรวจสอบและวิเคราะห์โทรศัพท์ในตอนแรกจะไม่ให้ผลลัพธ์ที่สำคัญ แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนสามารถเข้าถึง Gmail และจากนั้นก็เข้าถึง Google Dashboard ได้ นี่คือเครื่องมือที่สามารถติดตามตำแหน่งของโทรศัพท์ได้อย่างแม่นยำ โดยการรวมแหล่งข้อมูลการระบุตำแหน่ง สาม แหล่งเข้าด้วยกัน เสาสัญญาณมือถือที่ระบุว่าโทรศัพท์เชื่อมต่อกับสถานีใด Wi-Fi ที่ระบุจุดเชื่อมต่อที่ใกล้ที่สุด และ จี พี เอส ดาวเทียม ระบุตำแหน่งทั่วโลก และจากข้อมูลที่บันทึกไว้ ตำรวจก็ได้ค้นพบเส้นทางที่น่าสงสัยของจอช ในคืนที่นิกกี้หายตัวไป จอชอยู่ที่ร้าน Richard Craniums ซึ่งอยู่ห่างจาก The Sardine Can สถานที่ที่พบเห็นนิกกี้เป็นครั้งสุดท้าย เพียงแค่ สิบสอง นาทีโดยการเดินเท้า ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือเวลาตีสองครึ่ง ข้อมูลบันทึกว่า จอชออกจากบาร์และมุ่งตรงไปยังบ้านของนิกกี้ เขาอยู่ที่นั่นเกือบหนึ่งชั่วโมง ในวันฝนพรำ เดือนกันยายน สี่ เดือนหลังจากการเสียชีวิตของนิกกี้ จอร์จเอสเบิร์สก็ถูกจับกุม สิทธิมิแรนดา เป็นสิทธิตามกฎหมายขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ที่ถูกจับกุมในสหรัฐอเมริกา พูดง่ายๆก็คือ สิทธิที่จะไม่ให้การ และสิทธิที่จะมีทนายความ ตำรวจต้องแจ้งสิทธิ์เหล่านี้ให้ผู้ต้องสงสัยทราบก่อนทำการสอบสวน และอย่างที่คุณเห็น จอร์จรีบร้องขอพบทนายความ และปฏิเสธที่จะตอบคำถามใด ๆ จากเจ้าหน้าที่สืบสวน บางทีตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็พร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ยาวนานมากกว่าการเผชิญหน้ากับการสอบสวน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด สองปีหลังจากเหตุการณ์การพิจารณาคดีครั้งแรกจึงได้เริ่มขึ้น น่าประหลาดใจที่ชายที่ตำรวจเคยคิดว่าอาจทำร้ายแฟนสาวของตัวเอง ตอนนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในพยานคนสำคัญของคดี ดังที่เห็นในคลิปจากกล้องติดตัวของตำรวจ ตอนที่ไปพบดักลาสเดทรีที่บ้านเป็นครั้งแรก เขาสวมนาฬิกาอัจฉริยะอยู่ นี่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไร้สายบนข้อมือ ซึ่งมักจะติดตามกิจกรรมของผู้สวมใส่ ตั้งแต่จำนวนก้าวเดิน อัตราการเต้นของหัวใจ ไปจนถึงพฤติกรรมการนอนหลับ ณ จุดนี้ด้วยหลักฐานทางเทคโนโลยี จากข้อมูลที่รวบรวมได้จากนาฬิกาอัจฉริยะของดักลาสเดทรีอัยการยืนยันว่าดักลาสเดทรีไม่สามารถเป็นผู้ก่อเหตุต่อนิกกี้ได้ อัยการกล่าวว่าข้อมูลที่ดาวน์โหลดจากนาฬิกาอัจฉริยะของดักลาสเดทรีแสดงให้เห็นว่าเขาแทบไม่ได้เคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่คาดว่านิกกี้ถูกทำร้าย และแม้กระทั่งตอนที่เธอถูกนำตัวไปยังทุ่งนา แม้ว่าข้อมูลการนอนหลับจะถูกตัดออกไป แต่จำนวนก้าวเดินยังคงถูกยอมรับเป็นหลักฐาน ดักลาสเดทรีไม่มีจำนวนก้าวเดินมากพอที่จะออกจากบ้าน และไปก่อเหตุการณ์ดังกล่าวได้ ทนายฝ่ายจำเลยของจอร์จโต้แย้งว่าอาจเป็นไปได้ว่าในคืนนั้น เมื่อกลับถึงบ้านดักลาสเดทรีได้ถอดนาฬิกาอัจฉริยะออก แล้วจึงไปก่อเหตุการณ์เหล่านั้น อย่างไรก็ตาม อุปกรณ์ยังคงบันทึกจำนวนก้าวเดินได้ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ของเขา ในเวลาตีสี่ตอนที่เขาไปเข้าห้องน้ำ นี่เป็นหลักฐานที่แน่ชัดว่าดักลาสเดทรียังคงสวมมันอยู่ตลอดทั้งคืนนั้น ในศาลเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟนสาวผู้ล่วงลับ ดักลาสเดทรีเล่าด้วยความเศร้าถึงความฝันที่จะแต่งงานกับนิกกี้ ก่อนเกิดโศกนาฏกรรม พวกเขามีค่ำคืนที่สนุกสนานด้วยกัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นจากข้อเท็จจริงที่ว่า แม้นิกกี้จะไม่ค่อยดื่ม แต่ในคืนนั้นทั้งคู่ต่างก็ดื่มกันจนมึนเมา จนกระทั่งนิกกี้ไปเที่ยวต่อรอบสอง และส่งข้อความมาบอกว่าดักลาสเดทรีมีผู้หญิงคนอื่น เขาจึงรู้สึกสับสนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อหักล้างคำกล่าวอ้างที่ว่าดักลาสเดทรีรักแฟนสาวและเป็นผู้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง เพราะหากเรื่องนั้นได้รับการยืนยัน ก็หมายความว่าจอร์จจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียว ลีสต็อกฮาร์ตทนายความของจอร์จได้แสดงข้อความที่ดักลาสเดทรีส่งหาแม่ของเขา สิบ วันก่อนที่นิกกี้จะเสียชีวิต ให้คณะลูกขุนดูทันที ผมกำลังคิดอย่างจริงจังที่จะบอกนิกกี้กับลูกๆ ว่าพวกเขาต้องย้ายออกไป ขณะที่ความสงสัยทั้งหมดกำลังสร้างความคลุมเครือในศาล ในวันต่อมาคำให้การที่ทุกคนรอคอยก็ปรากฏขึ้น จอร์จปรากฏตัวที่คอกพยาน และพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนิกกี้เป็นครั้งแรก นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้ฟังเรื่องราวจากปากของเขา หลังจากที่เขาปฏิเสธที่จะให้การในการสอบสวนของตำรวจ ตั้งแต่วันแรกที่ถูกจับกุม ในศาลจอร์จยอมรับว่าในคืนที่เกิดเหตุ เขาอยู่ที่สถานที่ต่างๆ ตามที่ตำรวจวิเคราะห์ผ่าน Google Dashboard จริง แต่เป็นเพราะดักลาสเดทรีต้องการให้เขาทำเช่นนั้น ท่ามกลางความงุนงงของคณะลูกขุนและอัยการ จอร์จเล่าว่าในคืนที่เกิดเหตุ เขาพบกับนิกกี้ที่บาร์ริชาร์ดเครเนียมส์ซึ่งอยู่ห่างจากบาร์เดอะซาดีนแคนที่นิกกี้เดินหนีออกมาอย่างฉุนเฉียว เพียงแค่เดินประมาณ สิบสอง นาที ความทรงจำของเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้นค่อนข้างน่าสนใจ ขณะที่เขายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ในริชาร์ดเครเนียมส์เขาเห็นผู้หญิงผมบลอนด์สวยคนหนึ่ง ตามคำบอกเล่าของจอร์จ เมื่อเขาเห็นว่านิกกี้มีเสน่ห์และเป็นกันเอง เขาจึงเข้าไปจีบเธอ หลังจากคุยกันสักพัก เธอก็ตกลงขึ้นรถของเขา แล้วแวะไปเอาของบางอย่างที่บ้านของจอร์จ จากนั้นก็ไปทำกิจกรรมกันที่บ้านของนิกกี้ ประมาณตีสองครึ่ง เขาก็เริ่มพาเผลอกลับบ้าน และเป็นไปตามหลักฐานบนแผนที่ของ Google Dashboard ประมาณตีสามเขาขับรถพานิกกี้กลับมาถึงบ้านของเธอ และจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม จอร์จยิ้มอย่างมีนัยยะ ซึ่งทำให้ทั้งดักลาสเดทรีและญาติของเธอที่ได้ยินทนไม่ได้ พวกเขาเชื่อว่าจอร์จโกหก เมื่อถูกถามว่าเกิดอะไรขึ้น จอร์จให้การว่า เมื่อไปถึงทั้งสองคนตัดสินใจทำกิจกรรมนั้นกันในรถ เพราะนึกขึ้นได้ว่ามีพี่เลี้ยงเด็กอยู่ในบ้าน นิกกี้นั่งอยู่เบาะหลัง และจอร์จตัวใหญ่เกินไปที่จะเข้าไปนั่งด้วย เขาจึงยืนอยู่นอกประตูผู้โดยสารด้านหลัง แล้วทำกิจกรรมกัน ครอบครัวและเพื่อนของนิกกี้ยังคงนั่งฟังทุกถ้อยคำอย่างอดทนในห้องพิจารณาคดี จอร์จเล่าว่าในคืนนั้น ขณะที่กำลังทำกิจกรรมกัน ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อมีคนพุ่งเข้ามาจากด้านหลังทำให้เขาสลบไป จอร์จเล่าต่อว่า หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมา ก็เห็นนิกกี้นอนอยู่ข้างๆ ไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เขาเห็นเพียงดักลาสเดทรีถืออาวุธอยู่ในมือ แล้วสั่งให้เขานำร่างของนิกกี้ไปยังสถานที่ที่อยู่ห่างออกไปสามไมล์และผลักลงไปในทุ่งนา จอร์จทำตาม และด้วยความตื่นตระหนก เขาก็ผลักดักกลาสเดทรีลงไปด้วย แล้วโยนข้าวของของนิกกี้ทิ้งทั้งหมด และรีบหนีไป ระหว่างการซักค้านหลังจากนั้น ท่าทีของจอร์จยังคงสงบนิ่ง และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งกระบวนการกดดันทางจิตใจ และทำให้จอร์จเผลอพูดถึงแรงจูงใจที่แท้จริงออกมา อัยการได้ดำเนินเรื่องไปในทิศทางที่ตึงเครียดและกดดันมากขึ้น อัยการตั้งข้อสงสัยต่อไปว่า หากเป็นไปตามคำให้การของจอร์จเขาก็ต้องถูกดักลาสเดทรีทำร้ายแรงพอที่จะทำให้สลบไป แต่สิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่จอร์จไปตกปลา กลับไม่มีใครในกลุ่ม เห็นรอยบวม หรือรอยฟกช้ำบนศีรษะของเขาเลย เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ จอร์จตอบสั้น ในคำให้การของจอร์จอัยการยังคงพบความไม่สมเหตุสมผลอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือแรงจูงใจของดักลาสเดทรีที่จะสั่งให้เขาทำเช่นนั้น เมื่อเผชิญกับแรงกดดันที่อัยการถาโถมเข้าใส่จอร์จทนายของจอร์จก็ฉลาดพอที่จะเข้าใจว่าเขาต้องสร้างความสงสัยให้กับคณะลูกขุน โดยการโยนแรงจูงใจทั้งหมดไปที่แฟนหนุ่มไม่ดีอย่างดักลาสเดทรี เมื่อฝ่ายอัยการมีโอกาสสุดท้ายที่จะนำเสนอหลักฐานเพื่อหักล้างเรื่องราวที่ไม่เป็นจริง ที่จอร์จเล่าให้คณะลูกขุนฟัง เริ่มต้นจากเสื้อผ้าที่นิกกี้สวมในคืนนั้น ด้วยความระมัดระวังและให้เกียรติ จ่าสิบเอกเบรนท์สลิงเกอร์ และริกล็อบเนา ได้นำเสนอภาพกางเกงที่นิกกี้สวมในคืนที่เกิดเหตุ ซึ่งถูกพบบนทางหลวงในสภาพที่มีคราบเปื้อน ในช่วงท้ายของการพิจารณาคดี เป็นการแถลงปิดคดีของฝ่ายอัยการ พวกเขาย้ำเตือนคณะลูกขุนว่า อย่าลืมหลักฐานทั้งหมดที่มัดตัวจอช ซึ่งได้ถูกนำเสนอมาตลอดการพิจารณาคดี ตั้งแต่ข้อมูลจาก Google Dashboard ดี เอ็น เอ ไปจนถึงคำให้การที่ไม่สมเหตุสมผลของเขา ในที่สุดท่ามกลางการถกเถียงที่ไม่สิ้นสุด คณะลูกขุนได้ขอดูเชือกจากสวนหลังบ้านของเพื่อนบ้านนิกกี้ และเชือกที่พบในโรงรถของดักลาสเดครี เพื่อดูว่ามันตรงกันหรือไม่ และแล้วผู้บริสุทธิ์ก็ได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในที่สุด หลังจากการพิจารณาคดีที่ยาวนาน เก้า วัน และพยานกว่า ห้าสิบ คน คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงเศษ ในการตัดสินคดีของจอร์จเอสเบิร์ช ในรัฐที่ไม่มีบทลงโทษสถานหนัก จอร์จเอสเบิร์ชต้องเผชิญกับคำตัดสินที่รุนแรงที่สุด จำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการลดหย่อนโทษ นี่ไม่ใช่เพียงแค่คำตัดสินของศาล แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังของเทคโนโลยีในการเปิดเผยความจริง ยุคดิจิทัลได้นำมาซึ่งหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ร่องรอยทางดิจิทัลแต่ละชิ้น ข้อมูลแต่ละส่วน ได้ถักทอเป็นตาข่ายแห่งหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่เหมือนมนุษย์ที่มีอคติและอารมณ์ที่อ่อนไหวได้ง่าย ร่องรอยข้อมูลเหล่านี้ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรม อย่างซื่อสัตย์และมั่นคงในทุกวินาที และสำหรับครอบครัวของนิกกี้ แม้จะรู้ดีว่าไม่มีอะไรสามารถลบเลือนบาดแผลในใจ จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปได้ แต่ท่ามกลางวันเวลาที่มืดมนที่สุด พวกเขาก็ได้พบกับแสงสว่างเล็กๆ แห่งความหวัง นั่นคือความเชื่อมั่นในความยุติธรรม และสิ่งดีๆ ที่ยังคงมีอยู่ และบางที ณ ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง นิกกี้คงกำลังยิ้มอย่างสงบสุข เมื่อรู้ว่าความจริงได้ถูกเปิดเผยในที่สุด เพื่อที่จะไม่มีใครต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดเช่นเดียวกับเธอ